สวัสดีครับ วันนี้มาถึงรถ วันนี้มีนะครับ มาฝากน้องช้างนะเพราะว่าฝากกล้วยให้น้องช้างด้วยโอ้ สองหวีสามหวีนะครับเนี่ยหวานๆเอาพญาร่นป้อนวะจากจากหวีเนี่ย ป้อนแน่จากสาม หาเร็วมาเร็ว กล้วยหวานๆนะครับ มีแม่ เอฟ ซี นะครับให้ <laughs> กล้วยนะครับให้น้องช้าง
กล้วยเอา เฮ้ย
หาเสียงสวยๆเร็วหาเสียงสวยๆก่อนได้ทานและเด้อครับเนี่ย
เสียง
โอ้ยมีคนมาฝากไว้นะครับหลังรถนะครับ
ไปขึ้น
หลังจากเราออนทัวร์นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้นะครับ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
นำทางนะครับนี่แม่แม่
ไป ขึ้น
มาเร็วสาวมาเร็ว มาเร็วมากินกล้วยเร็ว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 
ขึ้น ขึ้นรถไป
นี่ครับกล้วยหวานหวาน
ขึ้น
มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขอบพระคุณมากครับโอ้ได้กินกล้วยหวานหวานแซ่บๆ